เล่นด้วยกันนะคะลูก โอเคไหมคะ โอเคค่ะ
เยอะเลยมันมีที่เล่นเยอะสองอันเลย กินดี Family
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พาน้องยินดีมาทานข้าวใช่ไหมคะ เป็นร้านอาหารแล้วก็มีสนามเด็กเล่นในตัวนะคะ ที่นี่คือ Baby Smile ขอนแก่นค่ะทุกคน
และนี่ก็คือบรรยากาศหน้าร้านนะคะทุกคนตกแต่งได้น่ารักมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ
Okay.
ตามน้องยินดีมาเลย Baby Smile ค่ะทุกคน มีทั้งโซนเด็กเล่น โซนดูบอลสำหรับคุณพ่อ เป็นโซนอาหาร โซนเด็กเล่นมีทั้งแบบ indoor นะคะ อยู่ในห้องแล้วก็ outdoor อยู่ข้างนอกนะคะ ไปค่ะ อันนี้เป็นตัวอะไรคะ แมวเหมียวดึงๆเหรอคะลูก นี่ยินดีนั่งแมวเหมียวดึงๆนะคะ ข้างนอกก็จะมีเทมโพลีน ทั้งอันเล็กอันใหญ่ มีกระบะทราย มีสไลเดอร์ ฝั่งนู้นก็จะเป็นถ่ายรูปต้นคริสต์มาสนะคะ แต่วันนี้แม่ให้น้องยินดีเล่นข้างในใช่ไหมคะ
และในโซนด้านในเขาก็จะมีข้อปฏิบัตินะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลย
Yes.
ขอแค่เด็กๆมีถุงเท้ามานะคะ ก็เข้าเล่นได้แล้วค่ะ แต่ว่าเขาก็จะมีข้อจำกัดในการทำของเล่นพัง ถ้าลูกใครอ้วกทำเสียหายหรือทำเลอะเปรอะเปื้อนก็จะมีค่าปรับนะคะ และนอกจากนี้ก็จะมีภาพระบายสี มีปูนปลาสเตอร์มีอะไรอันนี้ก็ซื้อเพิ่ม
ข้างในก็จะ มีโซนอาหารข้างในด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องเด็กเล่นนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย โอ้ ของเล่นเยอะเลย
โอเคค่ะเล่นกับ
มีสไลเดอร์ มีบ้านบอลใช่ไหมคะ โอ้ สไลเดอร์ก็เยอะ ตัวดึงก็เยอะ นี่ของโปรดน้องยินดีเลยก็คือเล่นขายของค่ะทุกคน ถือว่าตอบโจทย์นะคะ ขอแค่เด็กๆต้องมีถุงเท้าใช่ไหมคะ
Yes.
ถุงเท้าเล่นด้วยกันนะคะลูก โอเคไหมคะ โอเคค่ะ
อันนี้บอล
เมื่อเราปล่อยเด็กๆเล่นของเล่นที่ด้านในแล้ว เราก็ออกมาด้านนอก เดี๋ยวแม่จะให้ดูเมนูในร้านนะคะ ซึ่งที่นี่จะเป็นการสแกนสั่งอาหารกันค่ะทุกคน เมนูอาหารก็จะมีหลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารอีสาน หรือมีแม้กระทั่งแจ่วฮ้อนนะคะ และนี่ก็คืออาหารที่เราสั่งมานะคะทุกคน น่ากินมากเลยค่ะ
นี่ ของใครนี่
มีของขวัญให้ด้วยค่ะลูก ขอบคุณค่ะ
อะไรดูสิ อะไร
หนึ่ง
นมอะไรนะ นมอย่างบนลูก
มีของขวัญจากเจ้าของร้านใช่ไหมคะ
นมอะไร
นมนมปลา
นมอะไรนะเนี่ย
มันมีหนูชอบนมปลา
อ๋อนมปลา
นี่ไงนมอะไรจำได้ไหม
ให้คิวไงลูก
ไอคิว
ยินดี ถ้าหนูหิวน้ำ หนูออกไปกินข้างนอกนะลูกนะ แม่สั่งเฟรนช์ฟรายให้แล้วนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปพักยกกินก่อนนะคะ อันนี้ดีนะ พ่อแม่เลือกโซนที่นั่งอยู่ตรงหน้าประตูเลย ก็ดูลูกได้ด้วย
นี่มานั่งฟังแม่นน
อะไรบ้างนะคะ
อยากเล่นทราย
อากินก่อนสิคะลูก
มันมีที่ได้หนึ่ง เยอะเลยมันมีที่ได้เยอะสองอันเลย
ใช่ มีอันเล็กจิ๋ว แล้วก็มีอันกลางเข้ามาอีกใช่ไหมลูก แต่น้องยินดีเล่นอันใหญ่ใช่ไหมคะ
อ่ะมาเลย
ฮัลโหล ทำไมรถเข็นล้อมันเป็นแบบนั้นล่ะลูก ตอนนี้ยินดีเล่นคนเดียวนะคะ ว้าเหวเลยค่ะทุกคน ยินดีถามว่าเพื่อนไปไหนหมด
ตอนนี้ยินดีมีเพื่อนเล่นแล้วค่ะ ชื่อน้องนิวลินนะคะ แม่จะบอกว่าเหมือนกันมากเลยค่ะ มองข้างหลังแทบแยกไม่ออกเลยค่ะ ว่าใครคือน้องยินดี ใครคือน้องนิวลินค่ะทุกคน
อ๋อยินดีอยู่นี่เหรอคะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโซนนะคะ ที่มีของเล่นน่าสนใจมากเลย อยู่โซนตรงห้องน้ำก็จะเป็นพวกรถต่างๆนะคะ
มันพังหรือเปล่าคะ มันน่าจะชำรุดนะลูก
ทุกคนค่ะ น้องยินดีเหนื่อยหมดสภาพแล้วค่ะ งั้นวันนี้น้องยินดีขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Okay. Yeah.